สวัสดีจ้าป้าลุงสวัสดีพี่น้องผู้เป่าอ่ะ
สบายดีเด้อพี่น้องทีมงานกลางเว้นก็มาแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยมาแต่หม้องสิบโมงเนาะน้องลุงเนาะมาฮอดแล้วก็
โดย โด
สิให้สาวอ้นเพิ่นกินข้าวเปียกที่แม่นางใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้ก็ไปเบิ่งในช่องอ่าของแม่น้อย Family เนาะจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีเวียกมีการหยังเนาะเพราะว่าทีมงานนั้นอ่ากลางคืนก็เพิ่นยังบ่ทันได้มีรถเมือแล้วแล้วสงสัยว่าสิได้นอนพี้บ่หรือแนวใดเนาะก็พวกเพิ่นออกไปพากันออกไปพักผ่อนอยู่ทางนอก แล้วก็ปล่อยให้ลุงนภาคนงามกับแม่เฒ่าแป้งเฝ้าก่อนเนาะแม่เฒ่าน้อยกับอันแม่มวยเพิ่นลงไปซื้ออันโอวัลตินลงไปซื้อกาแฟมากินเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ชื่อขนม
แล้วก็ซื้อขนมน้องแบงค์คนหล่ออีกนะแพงกี้เนี่ยน้องแพงกี้คนหล่อจ้ะพี่น้องน้องลุงเพิ่นก็ยังถาเอาแม่เพิ่นเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นเข้าห้องน้ำได้แล้วไปคนเดียวได้เลยมีน้องลุงซอยถืออ่าไม้อันของใส่สโลมนี่จ้ะพี่น้องเอ้ยน้องลุงเป็นคนซอยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยแข็งแรงไวอีหลีพี่น้องเอ้ยเด้อยา
ลุงเอาตังค์มาให้แม่ทั้งพี่ลูก
เอาตังมาลูกลูกสาวก็มาซอยมาดูแลเพราะว่าอยากมาแต่เช้าๆนี่เพิ่นว่า
อืมก็คือ
เก่งเลย
ลอยพี่น้องเอ้ย แข็งแห้งแล้ว
ถือว่า ถือว่าแข็งแรงไว
ย่างได้แล้ว
มื้ออื่นก็สิได้กลับเนาะเพิ่นว่าเนาะ
อืมได้กลับมื้ออื่นพุ่นได้เขาจังมาเฮ็ดแผลให้นะ
สูงขึ้นได้นี่ จะเอาสูงถักแท้
มื้ออื่นยังมาล้างแผลให้แล้วก็เอาก็มาเฮ็ดเอาอยู่เฮือนพุ่นบัดนี้
อ๋อน้องเมฆ
แม่นแหละ
เท่านั้นแหละ
น้องเมฆหลับสบายเลย
มาแกะแผลครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็เอาออกเลยบอกเพิ่นว่านั่นนี่แหละสิบมื้อพุ่นได้จะให้แกะออกหลังจากอันเฮาเมื่อเฮือนแล้วอันสิบมื้อบ่เพิ่นว่าจั่งซี้แล้วจังแกะออกแล้วก็ปล่อยเลยว่าซั่น
ไปที่
อ๋อ
เรามายืนบอกอยู่นี้
ที่นอนน่ะ
บ่เห็น
มีแต่มื้ออื่นแล้วก็
ขนมกัน
ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเข้ามาให้เขาเจ้าให้คำแนะนำแล้วก็มาเว้าสู่กันฟังถ้าถ้าแต่ข้อยมาเอายังบ่ทันแต่ข้อยมายังบ่ทันฮอดแต่ว่าท่านหมอเข้ามาอธิบายให้ฟังก่อนนะ
อืม
หนึ่งกล่องปลา
แล้วให้
จะว่าอะไรเนี่ยดอกมื้อเช้านี่ข้อยก็ลืม
ที่นั่น เบิ่งยัง
อืม
อันนี้ผัดอืมผู้ที่มา
มันบ่เห็นมีหยังมีแต่นกสองสามตัว
ติดเปลี่ยนเบื้องอันเข้าห้องน้ำยากนะเบื้องนี่หัน
คอยก็แนมเบิ่งเนาะ
เออ
สบายเลย
มันมัน
เออ
คันเข้าอันเจาะต้นวางนี่นะ
บ้านบ้านเจ้าอีกา
เบื้องนี่ผัดเบื้องเฮาใส่งานไป
ตัวอีกาหรือค้างคาว
เออ
ใส่เบื้องซ้ายบัดนี้
กันแน่ ไม่รู้ตัวน้อยนิดเดียว
มื้อเช้านี้มัน
มันไข่
ทำค้างคาว
เส้นมันแตกบ่หรือจั่งใด
ค้างคาวมันก็เป็นแบบนี้เลยเนาะ
ก็เลยได้ย้ายมาใส่ตัวนี้
ตัวสีดำแต่ว่าปีกมันบ่ แต่ว่าแขวมันสีแหลมๆแต่ปีกมันน่ะมันสิเป็นอันนั้นเนาะ
ก็เลยเวลาเข้าห้องน้ำก็สิยากแหน่เขามาใส่เบื้องนี้
แขวมันสีแหลมๆมันสิอยู่ในถัง
เอา
ก็
มันกัดคนเจ็บบ่
เหลือคืนเดียว
มันกัดคนนะ
ท่าอีกเทื่อหนึ่งท่าอีกคืนหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจะสิได้ไปเจอกันอยู่เซโนเนาะแต่ว่าขอคำแนะนำจาก
ที่สามสามเขาไปในทำ บอก หูคือกันว่า
เอฟ ซี ทั้งหลายในเด้อช่วงนี้เพราะว่า
ว่าเป็นค้างคาวกัดคนแล้วสิ
นมแต่มันยังบ่ทันได้ออกเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยถ้าไผมี
ยังคันเรากัดจะเป็นแวมไพร์
คอมเมนต์ดีๆมีอัน
แต่ว่าแวมไพร์ไม่สามารถ
แม่นหยังดีๆก็
ได้
อุ่น
คอมเมนต์มาแหน่
บ่
แต่ว่าคันน
เด้อจ้ะ
เพิ่นให้กินน้ำอุ่น
แดดแหละ แวมไพร์มันสิหนีออกหรือว่า
จักแล้วเฮาอันอันไปซื้อยาอัน
คันคันมันหนีไปทางไหนมีแต่แดด
กานุคำมาต้มไว้เนาะบ่
มันสิผิดกับยา
คันคันคอยไปเถาคอย
อันนี้ได้
พิษบ่
เพราะยามันผิดกับยาหมอ
แวมไพร์มันจะ
อืม
ให้นะ
หนีทางสื่อได้
บ่บ่ผิดเดะ อันลูกสาวข้อยก็
คันเคยเถาคอยถือนะไปหนึ่ง
ไปนอนไปโรงหมอแต่ว่าบ่ได้ปาดเนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็เอายาให้กิน
จะรู้ว่า เห็นผีถั่วแก้วปหลิน
ก็กินเช้ากินเพลกินแลงกินยาแต่ว่าข้อยต้มกานุคำให้
อันนี้กรณีปาดบาดนี้เอา
แวมไพร์ควรอยู่
อืม
ปาดเห็ดมัน
แดด
หั้นแหละจั่งว่าพี่น้องถ้าไผมีความคิดความเห็นดีๆก็
แสงแดด ข่อย เอ่อข่อยจะให้เจ้าเว้ามา
ช่วยแนะนำมาแหน่เด้อจ้ะพี่
คือ
ห้า
น้องเอ้ย
ว่าเฮาหันอยากให้ลูกกินนมแม่เด้อพี่น้องเด้อ
อย่างแวมไพร์กันคนแรก แสงแด
แหละจะพยายามจะให้มีน้ำนมหั้นนะ
ด นะ
แม่นแหละ
แต่ข้าวอันอันเกิดดังลูกน้ำนมหลายหลายเด้อ
ตอนนั้นเราได้กินน้ำร้อนเด้
อืมกินน้ำร้อน
คอเอ็ม
เราได้กินน้ำร้อนเราได้กินรากไม้รากหยังหั้นเด้ อันนี้
บ่ได้กิน
คอเทียม
ในสะโลมนี่มันสิมียาต้านเชื้อพร้อมใด
เทียม
อืม
มันก็
กะ
มันก็ทรงละสิเป็นไปกระตุ้นอัน บ่ให้นมเราออกบ่หรือแนวใด
แตงว่าดู
บ่ฮู้คือกันลองเฮาเมื่อเฮือนเบิ่งมากินยุกกินยา
เออ
เข็นคอเอ็ม
เพื่อน้ำนมมาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นนะ
กางเขน อืม
ทาง
คนน้อยก็รับอาบน้ำหารับย่าอาบน้ำให้แล้วบ่ติงเลย
ทางขวา
ย่าเพิ่นอาบน้ำให้
ทางขวาใบขวาอีแดง
หลับเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้อาบน้ำแล้วรับยาว
ไหวบ่ข่อยแน่
เอ้าๆๆ
เลย
ไปบ่ฮู้
ๆดีดแม่เฒ่าเว้าดังโพด
ไปบ่จักช่วงนี้ ใบเอาเอง ว่ากินมนุษย์กินตับไต
สบายดีเป็นเทื่อที่สองนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย
คอยสบายดีหรือยังยังเลยเนาะ สบายดีพี่น้อง แข็งแรงหลายเติบแล้วพี่น้อง
ได้แล้ว
นี่เอาตังค์นะมาง่อยแล้วก็ถือว่าเข้าห้องน้ำเองได้
อืม
ครัวตัวเองได้
กลัวตัวเองได้สบาย
แต่ว่าท้องนี่ยังบ่ทันยุบ
ความคออ้วม
บ่และ
อืม
นะ
ย่างข้อยขา
บ่ได้ยุบง่ายดอกอันนี้
คออ้วมความ
เพราะว่าเฮาบ่ได้กินน้ำร้อนเฮาบ่ได้เมบเนาะ
แม่นแหละ
สูงเศร้า
สิลงซ่าแน่สร้างมันเถาะพี่น้อง
ความสูง
ลงซาก็เฮาบัดนั้น
เอาแต่
แต่ว่าเลยได้ความสูง
เราจั่งค่อยเอาลงนำหลังก็ได้
อืม คอยจังหาซื้อแนวมาหัดมาเหิดเอา ຮັກສາໃຫ້ ຕອນນີ້ຄື ຢາກໃຫ້
มันบินได้
ນ້ຳນົມ ມາໃຫ້
เออบินได้มันก็บอกว่า
อยากให้น้ำนมมาก็
เต้าเมฆได้กินนมแม่นะ
เอ้า มันบินได้แต่ว่าเว
แม่นแหละ
นมแม่สำคัญที่สุด
เวลามันถึกแดดมามันก็สิขาดตัวตาย
กัน นี่ก็ให้ดูดอยู่เด้อมื้อเช้านี่แม่นางใหญ่ก็เอาให้ดูดสองเทื่อแล้วเนาะ
ขาดตัวตายหมด เออ เออ
แต่ว่ามันสิออกน้อยๆเดียว
แกความสูงแต่ว่าบกระโดดก็ต้องสูญพันธุ์
ออกน้อยเพราะว่าเราบ่ได้กินยุกกินยาให้น้ำนมมา
ไปแหละ เป็นพันศูนย์พันแต่จะโดนเหรอ
แม่นแล้วเรายังบ่ได้กินน้ำร้อนน้ำหยังหั้นนะ
แม่ ก็เชื่อว่าแวมไพร์มีจริงแต่ก็เฮ้ยแวมไพร์มันศูนย์มันศูนย์
คลิปนี้ก็สิมานั่งลมกันซื่อๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
เข้า
ไปแต่โดนเลย
เพราะว่า
ห้องน้ำหัน
เนาะ แต่ก็ต้องมีจริงเพราะว่า
พอดีแต่ อัน
เครื่องๆหน่อย
เลือด
เขาเห็นในคลิป
หนึ่ง
เลือดนั่นอันนั้นไหลบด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 ออกมีแห้งมีแห้งนะ
อ่าแอป TikTok ค่ะ
อืม
จอเรือเรือเรื่องตัวนะคะ
เลือดอัน แบบ
มัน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 ค่ะ
น้ำเสียบ่
ตัว
อืม
อืม
ตัวที่เรือ
ไหลออกนะมีแห้งมีแห้ง
เรื่องตัวหนึ่งตัวที่
บัด
มีผิวหนังสีดำๆแบบอยู่ในป่านะ
ล้างน้ำอุ่นใส่ โอ้ยเบาเด้ว่าได้ถอดอัน
เดินหน้า
สายเหี่ยวแล้วพี่น้องมันเบาค่ะ
ไปเสือได้
ย่างม่วนในห้องเลยนะ
อืม
<laughs> สำบาย
สับปะ
เอา
พี่น้องเอ้ย
อันนั้นจังหวะเขาเห็นคลิปเพิ่นว่าเอาแล้วว่ะ
เออแม่ สับประหลาด
น้องสาวอยู่ข้างเรือนนั่น
บ่แม่น
อยากลุกแต่เมื่อคืนนี่เห็นแล้วจ้ะ
สอง
การ์ตูนแค
อ้นเอ้ยอยากลุก
เออ
ทยิง
ย่างเด้อยากลุกย่าง
บ่เห็น สับปะเลิด
อืม
แบบเฮาแข็งแรงแล้วเฮาเลยอยากลุก
เคยเห็น เลย
หมอว่าอย่าพาลุกได้อย่าพาลุกได้มื้ออื่นก่อนว่าซั่น
เคยเห็นบ่ บ่กินข่อยเว้า
อืม
การ์ตูนแคทเออเคยเห็นเคยเห็นการ์ตูนแคทเคยเชื่อว่าการ์ตูนแคท
บ่ทันฮอดมื้ออื่นเช้าซำนะสามโมงแล้วมันนอนบ่หลับเนาะ
นอนบ่หลับแหล้วเนาะ
ว่าเคยเห็นเคยเห็นแวมไพร์เนี่ย
โอ้ย อ้นเอ้ยมื้อลุกก่อน
ตัวสีดำๆใส่ถุงมือสีขาว
เขาก็ลุกมาอ้าวลุกแล้วซั่น
มีหู แล้วข่อยก็เชื่อว่า Enderman
ลุกแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่เป็นหยังแล้วอ่ะแข็งแรงแล้วข่อยก็เลย
ก็แม่นเลย
อืม
ลุกนั่ง
มันหายลงเนาะ เคยเห็นในคลิป
<laughs>
แม่นแหละ
TikTok Enderman อ่ะ
เห็น
แต่
มัน
คลิป
เพ้อกับแบบเฮาเจ็บเล็กน้อยอะนะพี่น้องเฮาพอลุกได้เฮาก็อยากลุก
สิมันสิโต ขามันสิจอย และและตามันสิเป็นสี
ไอ้
ม่วงม่วง
เด็กๆเด็กๆ
มอง
สอง
เด็กๆ
สองคนเพิ่น
หัวหัวมันสีเป็นเป็นทางทางหัวนะเนาะและและและ
สองคนเพิ่นลมกันยังแก่นะ
แพงกี้
หัวมันสิ
<laughs> ลมกันดังสอง
คือนอนเหยียดหลายก็เมื่อยเนาะพี่
สาวน้อย
และ
น้อง
และแล้วก็หายตัว
นอนเหยียดเบิดมื้อแล้วเฮาก็เมื่อยแล้วแบบ
มันสิแบบไปใส่ก็ได้เนาะ
อยากลุกนั่งแบบนี้แหละ
แบบแบบแบบเคยเห็นในคลิป TikTok มันคือได้
เบิ่งในเขาคุยกันนะสองคนเด็กน้อยเขาพี่น้อง
ออมแอมออมแอมน้องมุกก็อยากมาเด้แม่ว่าคันมาแล้ว
อืม
ไผสิ
มื้ออื่นก็เมื่อแล้วมางาน
เออ ขอโทษทีมทีม
ขนม
เมื่อไปเพิ่นก็อยู่
งานกลางคืนยังบ่ได้พักอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่ทอแป้ง
โดยโดยโดย
ขอขนมเคี้ยวอยู่ในรถเบิดเลย
ขนม
อืมขนมเคี้ยวค่ะ
โอ้มันอยู่ใกล้เด้ลูกเอ้ย
โอ้ย
รถจอดอยู่พู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวแมวสิซื้อเขามาให้
อืม
โทรหาแม่เฒ่าน้อยแม่เฒ่าน้อยซื้อมาให้ไป
โทร
มา
โทรหาแม่เฒ่าน้อยว่าแม่เฒ่าน้อยเพิ่นลงไปซื้อน้ำซื้ออันนั้น
ซื้อแนวกิน
ซื้อโอวัลติน
บ่
โอวัลตินซื้อกาแฟเพิ่นว่า
แม่เฒ่าน้อยอยู่ใช้ นี่เด็กคือว่าแม่ขอซื้อให้เลยแมวขอสิกินขนม
โทรหาแม่เฒ่าน้อยโลดลูก
คงจะบ่ใส่ถุงมาแม่เฒ่าซื้อขนมเคี้ยวแล้วพากันปาไว้ในรถนั่น
เคี้ยว
ปิดซะก่อน
มันสิติดเสือเสือ
สิอันให้พ่อใหญ่วันเตรียมเฮ็ดใบแจ้งเกิดเด้อพี่น้องเด้อ อันให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเป็นคนแล่นให้กะหน้าเพิ่นก็แล่นบ่เป็นเนาะ
ต่อ ไปเสือได้วะ
พ่อพ่อก็ไปนำได
อืมพ่อก็ไปนำเด้อพี่น้อง
ไปเสือได้วะเป็นยายกัน
อ่า มี มีลุงวันแล้วก็มี
เป็นยายแค่นี้
อ่าพ่อน้องเมฆ
มาใส่เสื้อสีขาวถูก
มีเบากุ้งสามคนเพิ่นไปพากันลงไปทางลุ่มพู้นเพื่อสิเฮ็ดใบ
โคนเบอร์ดู อยู่ยึดเจ้าคอยเบิ่งน้องการ์ตูนนั้นนะว่าตัวที่เขาหมักห้องเพลง
ใบแจ้งเกิดทางโรงหมอเพื่อสิไปเสนอเอา น้องเมฆเข้าในสำมะโนครัวตัวเลขมันจั่ง
นะ
มันจั่งสบายพี่น้อง
อีหยังปีปีปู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 
ถ้าเรา แล่นแล้วทางโรงหมอแล้วแล้วก็เราเข้าไปทางบ้านแล้วก็ไปทางเมืองก็
ปีนะ
เข้าไปกส ปกสแล้วก็คราวเดียวแล้วก็เขียนชื่อเขียนเสียงแล้วก็แล้วเลย
มันเป็นหนักห้องเพลงผมมันสีฟ้า มันใส่หมวกสีแดง
ก็ อาศัยเพิ่นผู้เป็นผู้ใหญ่เนาะ
แม่น
เพิ่นสิให้
อ๋ออะไรมันตัวมันสิติดเตี้ยนะ
ผู้แม่ก็ยังเฮ็ดอันไปแล่นบ่ได้พี่น้องเจ็บคือกาหน้าเพิ่นก็ยังเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เออตัวมันสิติดเตี้ยแล้วเสือ แล้วหมวกมันสิมีตัว
แม่นแหละ
เพิ่นก็ยังบ่มีประสบการณ์ยังเฮ็ดบ่เป็นก็เลยให้
เอ็มแบบนี้เนาะ แล้วมันสิมีลายสองหัวอยู่อยู่ก่อน
นาวาวันไปแล่นให้ก่อน เด็กๆเด็กๆเงียบลูกเงียบ
แล้วแล้วมันจะ ฮะ ใส่เสื้อสีขาวและ
มันสวนกันกับแม่บอกเอฟ
มีเตากลมมาที่
ซี อยู่ลูก ลุง
ฮะ
เงียบก่อนลูกหล่ะ
โอ้ค่อยๆเด้
เออเราเว้าค่อยๆเพิ่นตื่นเต้นพี่น้อง
เออบ่ต้องเว้าเจ้าก่อน เดี๋ยวแม่บอกเอฟซีก่อน
เอาหมอนนะหมอนหมอนเลย หมอน
เพิ่นก็เป็นเป็น
สองคนไป
หมอนเลย
ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วให้เพิ่นแล่นให้ในอัน
นอน เอานอนนำกันบ่ได้
อันในข้อนี้เนาะในข้อที่ว่า แล่นนั่นใบ ยั่งยืนการเกิด ของน้องเมฆมื้อนี้นะให้เพิ่นแล่นให้
นอนแล้วไปใช้กุญแจ ไปหลินโทรศัพท์ข่อยก่อนโทรศัพท์เนี่ยแม่
แต่ว่าถ้าให้แม่นางใหญ่บ่ให้แม่น้อยบ่หรือให้แม่เพิ่น
โทรหาปอเตี้ย
แล่นให้มันก็ แม่ย่าแม่ยิงเนาะจักสิแล่นกันจั่งใดคือแม่นางใหญ่ก็
เอาลืมแล้วว่ามันเบิดเลย
หาก็มาอยู่ทางเซโนก็ทรงแล้วบ่รู้จักทางสิแล่นแต่ว่า
เออเขาลืมสากไปเรียบร้อย สากไปเรียบร้อยแล้ว
ถ้าแล่นทางบ่อนลึงบ่อนเคยทางวิระก็
สากตอนใด เออเจ้าบ่เห็นเหรอข่อยใส่
สบายมาก
สบายมากอยู่
พลังพิเศษข่อย
เออ
บ่เข้าใจ
แต่ว่าให้แล่นทางนี้ก็ยอมได้
ข่อยใส่พลังพิเศษ
ช่วย
ข่อยถึง
ช่วยที่
ใส่พลังพิเศษ
ที่ตัวเองถนัดว่าซั้นซะ
เอาเบิ่งแหน่
โอ้ยซอยทางนี้ก็ลดล่างเพิ่นพี่น้องเอ้ยขอบมกขอบใจหลายๆ
อีหยังตะเวิน อีหยัง
รถรางก็อันนั้นน่ะเด้ถูกหวยตาเมฆบอกก็เด้พี่น้องเอ้ยแม่นางใหญ่บ่เคยถูกจักเทื่อ
เอาโทรหาแม่เฒ่าหน่อยแล้วกูบ่หา
ผู้ที่ถูกสามพัน สามพันกีบ
บ่ฮู้
ก็สิเป็นเงินบาทก็
เราไปชื่อเครื่องของมั้ง
เท่าเลอ
เราไปชื่อของกินมั้ง
สามพันกีบซื่อๆ สิบบาทซาวบาทเท่านั้นบ่
วางเด้อ
สามพันกีบกับสิบบาท
เออ สิบบาทถูกสิบบาทพี่น้อง
เบิ่งไหม
สิบบาทก็ได้เงินเท่าไหร่สองแสนปลายก็
เป็นไร อ่าน อืมให้โม
อืม
เกือบพันบาท
พลังพิเศษข่อยข่อยสิเบิ่งของแม่ข่อย
เกือบพันบาทนี่แหละ
เอาถูกก็
เจ้าหูแล้วนะเจ้าหูแล้ว
สองแสนปลาย
สองแสนปลายเป็นเป็นเงิน
นะข่อย บ่ ใช่ว่าบ่
เงินบาทก็ทรง
แปดร้อย
เห็นของเจ้า
ละ
แปดร้อย
เจ็ดแปดร้อยแถวนี้แหละพี่น้องพอดีได้ค่าน้ำมันเที่ยว
เจ็ดแปดร้อย
แม่ตื้อ
ไปสามสี่มื้อ
ทางนี้ก็ให้แน่เลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอัน อันน้ำจิตน้ำใจเฮาก็
พอดีใส่น้ำมัน
ต้องให้ค่าน้ำ
อะไร
ใส่น้ำมันรถ
น้ำมันให้
แม่น้องลุงก็ใส่น้ำมันรถให้
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะหลายลบหลายตาวเฮ้ยเฮาก็ต้องให้แน่เลยพี่น้อง <laughs> เพื่อคนพี่น้องเด้จ้ะ
ปานี่
เพื่อคนพี่น้องอีก
เพื่อคนพี่น้องเฮาเฮไปเฮมาเฮมาเฮไป
คนครัวอีกเนาะ คันบ่โหโหมาโหไปผัดพวกที่อยู่กลางคืนเขาเจ้าก็สิหิวนอน อันนี้ใครแน่เฮามาแล้วให้พวกกลางคืนได้
นี่เพนกี้คอยอยากให้จะเบิ่งนี่
ได้พัก แล้วก็
มาพี่
กลางเว้นต่อ
มาพี่เพนกี้เบิ่ง
เว้ายาวแล้วได้แม่น้องลุงเอ้ย
มูซันลม
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
คลิป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทแหน่เด
แมวเห็ดของกิน้
อ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อทุกคอมเมนต์ทุกคำอวยพรจ้ะ
มันมือแหละ
เจ้า
บ๊ายบาย
มันเห็ดเองเลย
ท้ายนี้ก็อยากขอ
ลาไปก่อน
คำแนะนำจากเอฟ
อะไรของมันสิบติดเตะ
ซีที่
บอก
ว่าอยากให้แม่น้องเมฆหั้นเพิ่นมีน้ำนมเด้อพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็
มันล้างมือสะสะอาด เอายังสิล้างเอง
ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาแล้วก็เม้นมาทางคอม
มันล้างเอง ดีเออ
ใต้คลิปของแม่นางใหญ่แหน่เด้อจ้าเพราะว่าพอได้มา
เป็นแมวที่ ชอบเห็ดของกิน
ประพฤติปฏิบัติตาม
เห็ด
กินยามีน้ำนมบ่หรืออะไรเนาะ
เนาะ อืม จักแหละมีแต่ผู้ใดมีประสบการณ์ทาง
จับเอง มุ ยังไงนี่
มีนมหลายแล้วก็
ทางการการผ่าตัดเนาะ
ทางห้องผ่าตัดเนาะแล้วก็เกี่ยวกับการผ่าตัดนี่จั่งใดจั่งสิมีนมมีนิ่มหลายค่ะ
นมแบบค่อย นมทางในแดด
คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้าขอบมุกขอบใจหลายๆ